แมคโครราคาถูกมีอยู่จริง ถ้าคุณไม่อยากพลาดต้องดูคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้2รถสวย มีข้อเสนอดีๆมาให้ลูกค้าทุกท่านอีกแล้วนะครับสำหรับรถขุดเล็ก วันนี้เรานำเสนอเป็นยี่ห้อ IHI is27 นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพดีมากๆนะครับผมใช้งานแค่ 1,800 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมมาเริ่มกันที่ boom arm นะครับ boom arm ยังสวยอยู่นะครับไม่มีการปากการดามการร้าวแต่อย่างใดนะครับผม boom arm สวยเลยนะครับผม สีเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำเข้ากันมากๆนะครับ สำหรับสีนะครับผมสีใหม่เลยนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับผมโซ่เป็นโซ่แท็กเหล็กนะครับสภาพสวยๆเลยครับประมาณ 8-90% ได้เลยนะครับผมมีใบมีดด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับผม ไซซิ่งขนาด3ตันก็เหมาะกับใช้งานก่อสร้าง การใช้งานในขุดสวนขุดไร่หรือว่าวางท่อประปาเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เหมาะสมมากๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กสภาพดีราคาถูกผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผมท่านใดมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0874868293 0874868293 นะครับผม สำหรับตัวนี้ผมตั้งราคาถูกมากๆนะครับผมราคาผมตั้งไว้ที่ 160,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 160,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการรถขุดเล็ก ก็รีบโทรมาจับจองกันได้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามกันมาตลอดครับผม
ข้อเสนอดีๆแบบนี้มีที่สองรถสวยเท่านั้นครับ